เอาภาพบรรยากาศในการ warband มาให้ดูเนาะ รู้สึกว่าบิวผมยังไม่เหมาะกับการฆ่าคนเลยว่ะมันเหมาะแต่ว่า ตายดิสัตว์ ตาย ตายอีกหนึ่ง ตายอยู่โน่นโน่น มันไม่ตายว่ะ ตายอีกหนึ่ง ตาย ตายอีกหนึ่ง ตายอีก ตาย ตายทำให้แล้วไปไหน ตาย ตายอีก ตายดิ เจ็บ ตาย จับปืนพกกลไหม อย่าลุกอย่าลุก นี่เพื่อนเราเหรอ ตาย อย่าไอ้หนุ่ม ตาย จะตาย ตาย
I got so much motherfucking design on right now.
ตาย ตาย มันตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว ตาย มีคนนึง อ๋อเพื่อนพุ่งมา อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย เอาว่ะ <laughs> MVP เฉย สวยงาม ถึงว่าจะฆ่าไปแค่12ก็ยังดีนะครับตายนิดเดียว
Fan girl flew her out for Russia.
สนุกดีอ่ะ
I spent 3K, what the fucking budget? Chrome hard Jeans 10K, can't touch.
ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ถึง 5 ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ